สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปช้อปวนๆในดงเสื้อผ้าขายส่งที่ตลาดโบ๊เบ๊กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดส้มโบ๊เบ๊ทาวเวอร์หรือโบ๊เบ๊สเตชันค่ะ เสื้อผ้าหลากหลายราคาถูกใจแน่นอนค่ะ เดินมาถึงทางเข้าตลาดส้มแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตและตะลุยช็อปไปด้วยกันค่ะ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ค่ะ ตลาดส้มก็จะเปิดทุกวันนะคะ แนะนำช่วงเวลามาเดินช็อปนะคะ ช่วง สิบโมงจนถึงบ่ายสามค่ะ กางเกงแฟชั่นขายส่งเริ่มต้นอยู่ที่ตัวละ ห้าสิบ บาทนะคะ ซื้อ หก ตัวขึ้นไปค่ะ กางเกงร้านนี้ สองตัว หนึ่งร้อย บาทค่ะ เสื้อผ้าและกางเกงแฟชั่นร้านนี้ขายส่งเริ่มต้นตัวละ ห้าสิบ บาทนะคะ ซื้อ หก ตัวขึ้นไปค่ะ ร้านค้าบริเวณนี้ตั้งอยู่ริมคลองมหานาคนะคะ ติดกับตลาดส้มค่ะ เดี๋ยวเราช็อปแล้วก็อัปเดตเสื้อผ้าแฟชั่นไปด้วยกันเลยค่ะ เสื้อผ้าแฟชั่นบริเวณนี้ขายส่งเริ่มต้นอยู่ที่หลักสิบนะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ ซื้อ สาม ตัวถึง หก ตัวขึ้นไปค่ะ เราก็ได้ราคาขายส่งแล้วนะคะ กางเกงร้านนี้ขายส่งเริ่มต้นตัวละ ห้าสิบ บาทค่ะ สวยทุกตัวเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองดูเนื้อผ้ากันนะคะ ผ้านิ่มมากเลยค่ะ เสื้อยืดก็สวยๆนะคะ มีให้เลือกหลากหลายร้านเช่นกันค่ะ กางเกงสไตล์บูติกค่ะ อันนี้เป็นราคาเซลล์นะคะ ตัวละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ที่กองอยู่นี้มีทั้งขาสั้นและขายาวนะคะ ถัดมากางเกงขาสั้นนี้ สี่ตัว หนึ่งร้อย บาทนะคะ
อันนี้สแกนจ่ายได้ไหม เป็นเงินสดเหรอ
เลือกได้แล้วค่ะ สี่ตัวค่ะ สวยน่ารักทุกตัวเลยค่ะ เดินออกมาจากตลาดส้มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอัปเดตกันต่อที่โบ๊เบ๊ทาวเวอร์ค่ะ โบ๊เบ๊ทาวเวอร์ก็จะมีเสื้อผ้าขายส่งหลากหลายสไตล์เช่นกันค่ะ บริเวณทางเข้าบริเวณนี้ช่วงเช้าก็จะมีตลาดเช้าด้วยนะคะ ช่วง หกโมงจนถึง เก้าโมงค่ะ ช่วงเวลานี้บางร้านก็ยังมีขายอยู่บ้างนะคะ ตั้งอยู่บริเวณด้านข้างค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ร้านซ้ายมือนี้ทั้งร้านขายส่งตัวละ ห้าสิบ บาทนะคะ มีหลากหลายไซส์หลากหลายแบบให้เลือกค่ะ ซ้ายมือนี้ก็ตัวละห้าสิบบาทนะคะ อยู่ด้านหน้าโบ๊เบ๊ทาวเวอร์แล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในด้วยกันเลยค่ะ ด้านข้างตึกโบ๊เบ๊ทาวเวอร์ตอนเช้าก็จะมีตลาดเช้าเช่นกันค่ะ ช่วงหกโมงจนถึงเก้าโมงค่ะ บริเวณด้านข้างนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในโบ๊เบ๊ทาวเวอร์กันค่ะ เราลงไปชั้น บี ก่อนค่ะ กางเกงที่กองอยู่นี้เป็นราคาเซลล์นะคะ ตัวละแปดสิบบาทค่ะ
แบบนี้ตัวเท่าไหร่อะคะ
ขายาวในหุ่นส่งตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในด้วยกันค่ะ เลือกกางเกงยีนด้านนี้ด้วยกันค่ะ อยากได้กางเกงยีนขาสั้นอยู่พอดีเลยค่ะ ที่กองนี้เป็นราคาเซลล์นะคะ ตัวละหนึ่งร้อยบาทค่ะ เรามาเลือกด้วยกันเลยค่ะ
Ppatsorn Channel ใช่
อยากได้ขายาวแบบทรงเมื่อกี้อ่ะ
มองปุ๊บรู้เลย
ชื่อร้านและเบอร์โทรอยู่ด้านบนนะคะ มาเลือกกันได้ค่ะ
ตรงร้อยเจ็ดสิบ
อืม
เพราะว่ามันขายอยู่ในนี้
แบบในหุ่นนั้นที่กองนี่มีไหม
ไม่มีแล้วครับผมใช่ยิ่งมีขายครบไซส์เลย
แล้วตัวนี้
ใช่บางทีมันเป็นนิดหนึ่งเขาก็แยกออกมาขาย ถ้าตัวไหนมันมีก็จะเป็นงานแบบนี้
เลือกได้สองตัวค่ะ ก็มาช็อปกันได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ชั้น บี ค่ะ อาจจะพาเดินช็อปแบบวนๆมึนๆหน่อยนะคะ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นกันทุกซอยเลยค่ะ ขึ้นไปชั้น จี กันบ้างค่ะ ไปอัปเดตเสื้อผ้าที่ชั้น จี ด้วยกันค่ะ ชั้น จี ก็จะเน้นเสื้อผ้าแฟชั่นและเสื้อผ้าเด็กนะคะ
ห้าสิบบาทจะเลิกเลยเอาไป
ไม่ ไม่ถึง
ไม่ได้เดียวเหรอ
ไม่ถึงทุกไซส์นี่คือห้าสิบบาทหมดเลยเหรอคะ
ใช่ เอาได้มามามาเจ๊เจ๊ไม่ต้อง
นี้ไม่มี
เสื้อยืดร้านนี้สวยมากเลยค่ะ ราคาขายส่งเริ่มต้นอยู่ที่หลักสิบนะคะ แล้วแต่ไซส์ค่ะ
ถ้าลวกชาบูได้
ถัดมาเป็นเสื้อยืดสไตล์ oversize ค่ะ มีหลากหลายแบบให้เลือกค่ะ เสื้อสองตัวหนึ่งร้อยบาทนะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ สวยด้วยค่ะ เสื้อแจ็คเก็ตเป็นราคาเซลล์นะคะ ตัวละสองร้อยบาทค่ะ เสื้อผ้าเด็กมีตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยนะคะ ร้านค้าและเสื้อผ้าแฟชั่นภายในโบ๊เบ๊ทาวเวอร์ก็ประมาณนี้นะคะ เราไปอัปเดตเสื้อผ้าแฟชั่นและแหล่งขายส่งอื่นๆภายในตลาดโบ๊เบ๊กันต่อค่ะ เราจะเลี้ยวขวาเข้าซอยเพิ่มทรัพย์หนึ่งนะคะ เราไปอัปเดตเสื้อผ้าแฟชั่นบริเวณนี้ด้วยกันค่ะ ภายในซอยนี้ก็จะมีเสื้อผ้าขายปลีกและขายส่งเช่นกันค่ะ หลายท่านอาจไม่เคยมาเดินนะคะ เราไปช็อปด้วยกันค่ะ ราคาขายส่งก็เริ่มต้นอยู่ที่หลักสิบนะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ
เบบี
อันนู้นก็ตัวยี่สิบเหรอ
เขาหุ้ม ยี่สิบบาทค่ะ เขาหุ้มเท้าเด็กไงหุ้มเท้าอ่ะ เด็กน้อยประมาณนั้นน่ะ หนึ่งเดือน เด็กน้อย
ชอบเสื้อผ้าร้านซ้ายมือนี้มากเลยค่ะ ใส่แล้วไม่ร้อนนะคะ เสื้อผ้าสไตล์นี้ค่ะ ราคาขายส่งอยู่ที่หลักสิบนะคะ ซื้อสามตัวขึ้นไปค่ะ เดินมาสุดซอยเพิ่มทรัพย์หนึ่งแล้วนะคะ ยังมีซอยเพิ่มทรัพย์สองด้วยนะคะ แต่ร้านค้าก็ประมาณนี้นะคะ ไปช็อปกันต่อที่โบ๊เบ๊สเตชันค่ะ วันนี้จะพาช็อปทุกสถานที่ของตลาดกลางวันเลยค่ะ เราจะเดินเลียบริมคลองมหานาคนี้ไปนะคะ บริเวณนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ลมก็เย็นค่ะ วิวก็สวยค่ะ เสื้อผ้าขายส่งก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หลักสิบ ไว้มาเดินเที่ยวเดินช็อปกันได้นะคะ เราจะข้ามสะพานบริเวณนี้ค่ะ ร้านค้าตรงบริเวณริมสะพานก็มีร้านค้าเยอะแยะมากมายให้เราเลือกเช่นกันค่ะ ราคาเสื้อผ้าขายส่งก็เริ่มต้นอยู่ที่หลักสิบเช่นกันค่ะ มีทั้งเสื้อผ้าเด็กและก็เสื้อผ้าผู้ใหญ่นะคะ เราจะเดินตรงไปนะคะ เราจะเดินไปที่โบเบสเตชันค่ะ โบเบสเตชันก็ตั้งอยู่ตลาดโบเบสะพานสามนะคะ ร้านค้าบริเวณนี้มีทั้งตลาดกลางวันและกลางคืนค่ะ มาเดินช็อปกันได้นะคะเสื้อผ้าร้านนี้สวยน่ารักทุกตัวค่ะ เป็นเสื้อผ้าแบบใส่สบายไม่ร้อนค่ะเดินมาถึงตลาดโบเบ๊สะพานสามแล้วค่ะ เราจะข้ามถนนกันนะคะ เราจะไปที่โบเบ๊สเตชันค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ตลาดโบเบ๊สะพานสามค่ะ ด้านหน้าของโบเบ๊สเตชันวิวก็สวยเหมือนเดิมนะคะ เราเดินไปด้านในด้วยกันค่ะ นี่เป็นกางเกงลายน้องช้างนะคะ สวยน่ารักทุกตัวเลยค่ะ ชั้นสองก็จะเป็นศูนย์อาหารนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้พาเดินขึ้นไปค่ะ เรามาช็อปชั้นล่างกันต่อค่ะจะพาเดินช็อปแบบวนๆตามซอกตามซอยไปด้วยกันค่ะ เสื้อผ้าก็จะมีหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์คละกันไปนะคะ มีทั้งเสื้อผ้าเด็กเสื้อผ้าผู้ใหญ่เสื้อผ้าวัยรุ่นค่ะบรรยากาศภายในโบ๊เบ๊สเตชันก็เดินไม่ร้อนนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ร้านค้าก็มีเยอะแยะมากมายให้เราเลือกค่ะ ช็อปกันแบบชิลๆเลยค่ะร้านนี้เป็นเสื้อผ้าเด็กนะคะ ราคาขายส่งเริ่มต้นอยู่ที่ตัวละ ยี่สิบบาทนะคะร้านนี้เป็นเสื้อผ้าสไตล์ชุดไทยค่ะ เป็นชุดเสื้อผ้าเด็กนะคะกางเกงลายน้องช้างค่ะ ราคาขายส่งตัวละ เจ็ดสิบบาทค่ะ เสื้อร้านนี้น่ารักมากเลยค่ะ ตัวนี้สวยนะคะ ร้านค้าและเสื้อผ้าแฟชั่นภายในโบ๊เบ๊สเตชันก็ประมาณนี้นะคะ มาเดินเลือกซื้อกันได้ค่ะ โบ๊เบ๊สเตชันเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูบริเวณด้านข้างของโบ๊เบ๊สเตชันค่ะ ด้านข้างของโบ๊เบ๊สเตชันก็จะมีร้านค้าให้เราเลือกมากมายเช่นกันค่ะ สไตล์ของเสื้อผ้าก็คละๆกันไปนะคะ สำหรับราคาขายส่งก็เริ่มต้นอยู่ที่หลักสิบค่ะ ส่วนมากจะเน้นขายส่งนะคะ ซอยด้านข้างของบริเวณด้านหน้าโบ๊เบ๊สเตชันก็จะมีเสื้อผ้าวางขายมากมายเช่นกันค่ะ และสามารถเดินทะลุไปยังตลาดโบ๊เบ๊สะพานสี่สะพานห้าได้ค่ะ เสื้อยืดร้านนี้สวยอินเทรนด์มากเลยค่ะ ราคาขายส่งแล้วแต่ไซส์นะคะ ในราวนี้ราคาขายส่งตัวละ เจ็ดสิบ บาทค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ พาช็อปที่ตลาดโบ๊เบ๊มาเดินเลือกซื้อเลือกช็อปกันได้นะคะ ราคาถูกใจแน่นอนค่ะ วันนี้อาจจะพาเดินช็อปแบบวนๆหน่อยนะคะ แต่ก็พยายามพาช็อปทุกสถานที่ของตลาดกลางวันค่ะ ตอนนี้เดินมาถึงตลาดโบ๊เบ๊สะพานห้าแล้วค่ะ ไว้ครั้งหน้าไปเดินเที่ยวด้วยกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ